ร้านสยามเหรียญโบราณนะครับ วันนี้จะพามาสอนดูเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ ที่รับซื้อกันอยู่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปีสี่หก ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเหรียญทั่วไป แต่ต้องเป็นสี่สิบหกนะครับ ของปลอมก็มี แต่ดูออก แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทที่ใช้กันทั่วไป สิบบาทปีสี่หนึ่งครับ เล่นกันอยู่สวยๆ สองร้อย บาทนะครับ สภาพผ่านใช้ก็ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ก็มีมูลค่านะครับ สองเหรียญนี้ถ้าใครมีรับซื้อนะครับ ร้านสยามเหรียญโบราณ เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ ผลิตอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ หายากนะครับ แต่ก็มีคนส่งมาขายเยอะอยู่นะครับ ถ้าใครมีสนใจติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับ สวัสดีครับ